คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ พร้อมดูแลสุขภาพกายใจนักศึกษาด้วยบริการทางการแพทย์ครบครัน ตั้งอยู่ใจกลางมหาวิทยาลัยค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็นับว่าเป็นหนึ่งในสถานศึกษาแห่งภูมิภาคที่มีนักศึกษาแล้วก็บุคลากรเป็นจำนวนมากค่ะโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็ได้ตระหนักถึงการดูแลสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจของชาวมช.กันมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ซึ่งก็มีนโยบายในการส่งเสริมด้านสุขภาพอย่างทั่วถึง ทั้งในเรื่องของการมีสนามกีฬาประเภทต่างๆรอบมหาวิทยาลัยนะคะ รวมไปถึงศูนย์บริการทางการแพทย์แบบครบวงจร ที่ตั้งอยู่ใจกลางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะนั่นก็คือศูนย์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ CMU Health Center หรือว่าที่รู้จักกันแบบติดปากเลยนะคะ ในชื่อของคลินิกไผ่ล้อมนั่นเองค่ะ สำหรับศูนย์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็ประกอบไปด้วยบริการทางการแพทย์ต่างๆนะคะ คลินิกทางการแพทย์โดยคณะแพทยศาสตร์ คลินิกกายภาพบำบัด การนวด กิจกรรมบำบัดส่งเสริมสุขภาพ จากศูนย์สุขภาพพร้อมโดยคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะนอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะมีคลินิกทันตกรรมพิเศษ โดยคณะทันตแพทยศาสตร์ ที่มีการใช้เทคโนโลยีทันสมัย ในการให้บริการทันตกรรม ซึ่งให้บริการทันตกรรมทั่วไป แล้วก็ทันตกรรมเฉพาะทางทางมาตรฐาน ระดับสากล จากคณาจารย์ทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็รวมไปถึงร้านขายยา แล้วก็ห้องเรียนสำหรับนักศึกษาทางวิทยาศาสตร์สุขภาพด้วย เพื่อที่จะเป็นการอำนวยความสะดวก ให้บริการแก่นักศึกษาและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งนักศึกษาและบุคลากรนะคะ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปใช้บริการที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ด้วยค่ะก็เรียกว่าเป็นการบริการกันอย่างทั่วถึงเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของเวลาการให้บริการเปิดปิดเนี่ยนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ที่เพจของศูนย์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ CMU Health Center นั่นเองค่ะ สำหรับในด้านของการดูแลสุขภาพใจนะคะ ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีศูนย์สุขใจ หรือว่าที่เราเรียกกันในชื่อของ CMU Minds นะคะซึ่งก็ยังเป็นอีกหนึ่งบริการที่อยู่ในศูนย์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองนะคะ โดยเป็นการให้บริการตรวจรักษาแล้วก็ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพใจแก่นักศึกษาบุคลากร โดยจะมีเครื่องมือประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นนะคะ ได้แก่เรื่องของแบบวัดพลังใจ แบบประเมินความเครียด แบบสำรวจตัวเอง ซึ่งจะมีการช่วยคัดกรองความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตค่ะ เพื่อการเข้ารับบริการ การให้คำปรึกษากับนักจิตวิทยาโดยตรงนะคะ ซึ่งเรียกว่าในช่วงสภาวะของสังคมในปัจจุบันนี้นะคะ การแบกรับเรื่องราวในชีวิตแต่ละคนเนี่ยก็มีความแตกต่างกันไป ก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยแล้วก็ระบายความวิตกกังวล รวมไปถึงเรื่องของการรับข้อมูลข่าวสารจากช่องทางที่เชื่อถือได้ ซึ่งจะช่วยให้เกิดความผ่อนคลาย แล้วก็บรรเทาความกังวลได้เป็นอย่างดีค่ะ หากสนใจนะคะที่จะมาขอรับคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาทางใจต่างๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ ซี เอ็ม ยู Minds ซี เอ็ม ยู Mental Health Center หรือว่าจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ สี่ เก้า แปด แปด ซึ่งเปิดให้บริการให้คำปรึกษาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะสำหรับวันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ก็จะเป็นเวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ ซี เอ็ม ยู Podcast